ครับมา มื้อนี้เฮาหลังจากที่เฮาไปเฮ็ดเวียกมาครับมันเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวเราต้องแช่น้ำแข็งครับ ซื้อน้ำแข็งมาสอดหนึ่ง สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดเวียกแล้วเมื่อย ปวดแข้งปวดขาก็เฮ็ดได้ครับแต่ว่าต้องมีคนเฝ้าเนี่ยเดี๋ยวมันสิสอบ สองน้ำเฮาก็สิอันนี้จักหน่อย น้ำไหลโพดบ่วะ ออกหน่อยเนาะ ไหลบ่จำนี่
เปิดออกเลย
ฮะ
เปิดออกเลย
บอกว่าเปิดออกเลย
เยอะดิ
สำหรับผู้ใดที่เมื่อยปวดแข้งปวดขาลองเบิ่งครับ มันสิหายเลยแต่ว่ามันสิเย็นสิแสบ สิปวดตอนแช่แรกๆสิปวด ผู้ใดแบบบ่ลงเบิดโตก็ได้เอาจักเครื่องนึงก่อนเอาจักน่องก่อนก็ได้แช่เย็นๆให้มันน่องนึงจักประมาณสิบนาที สิบห้านาทีเป็นไง เอาละมั้งนี่ได้หรอ
อืม อย่าอย่าเพิ่งเทดิ เอาถุงไปตั้งดู
ชุดทดลอง เพิ่งสิแช่เทื่อที่สองเทื่อครับเทื่อแรกเอาแต่ขาแต่อย่างมันบ่อันนี้ มัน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 บ่ทั่วถึงต้องเอาทั้งตัว แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำ เฮ็ดเวียกมาใหม่ๆเลยครับ ผู้เฒ่าว่าจะได้บ่ เขาพาอาบน้ำอุ่น <laughs> ซื้อน้ำแข็งไปเสียเฮ็ดหยังติ
เธอรีบลงไปแช่ดิ เผื่อมันไม่เย็น
น้ำมันยังบ่เย็น
เย็นไหม
ไม่ค่อยเย็นว่ะ
น้ำมันหลายเนาะ ลงไปแช่ได้น่ะ ลงไปแช่เลย
ตอบก่อน
ลอง
อันนี้บ่เย็นปะเนี่ย อ้าว ก็ดีอยู่แต่ว่าเย็นกว่านี้ก็สิดีกว่า
ต้องเอาน้ำแข็งไว้นั่น
กำลังดีมือใหม่ไง มันบ่เย็น แต่ว่าลงมาเนี่ยเย็นอยู่
เออ ไม่ค่อยเย็นปะเนี่ยวะ
แต่ว่าลุก
ถ้ามีอีกกระสอบหนึ่งอะเย็น
โอ้แต่ว่าโคตรดีเลยว่ะ เขาพาอาบแต่น้ำอุ่น <laughs> ไปซื้อน้ำแข็งราคาก็บ่เท่า อันนี้เอาน้ำมันแข็งไปใส่ดิ อันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ยามมันเย็นยามเขาไปถืออุณหภูมิปกติมันก็สิแบบเลือดก็สิสูบฉีด มันก็สิแบบ เขาเอิ้นว่าหยังวะ เออ
คลายกล้ามเนื้อ
อืม เดี๋ยวตอนนี้ขอแชร์กัน เปิดแนวให้เบิ่ง อ๋อ แช่เรียบร้อยครับ มือกับสีแดง มือก็จะแดงนะครับ มือก็จะแดง ขาก็จะแดง มันจะแดงๆนะครับ แล้วมันก็สิประเทศนี้มันก็สิ ฮ้อนแล้วก็สิหลังจากนั้นก็สิรู้สึกดีครับ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนครับ เย็น ครับ หลังจากแช่แล้ว ผื่นเล็กน้อย มาเบิ่งหลังบ้านของเราครับแปลงผักมีแปลงผัก บ้านไงครับเพิ่งปลูก อันนี้ขึ้นช่ายอันนี้เบี้ยบังพริก โหระพา ผักชี กะหล่ำ หอม อันนี้พริกครับอันนี้พริก หลังบ้านครับ หลังบ้าน อยู่นี่ก็มีบักเงาะกันนะครับนี่ เงาะ นี่ต้นเงาะนะครับ จักหน่อยก็สิได้กินหมากกันละได้กินแล้วหมากหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ว่ามันฤดูมันครับนี่มะพร้าว ทางนี้ก็เอาต้นมะกรูดมาเหน็บไว้ อันนี้น่าจะเป็นหมากแล้วอืมเป็นหมากแล้วครับ ดินดีครับอยู่นี่ โอ้ กรูดเริ่มแล้วเริ่มติดแล้วซื้อมันปลูกครับ กรีดยางเสร็จกับเบิ้งผักเบิ้งหญ้าไปครับ พริกพริก อันนี้ก็ต้นมะเงาะครับต้นน้อยๆต้นนั้น หญ้าก็โอ้หญ้าก็เริ่มงามแล้ว อันนี้หอม หอมเอียงกับบลูครับใหญ่ๆ นี่ผักชีครับอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบิ่งจังหน่อย จึ๊ง ทางในมันครับ อันนี้งามๆนี่เป็นหญ้า เบี้ยเม็ดมันยังน้อยๆครับ บ่มีอิหยังหลายครับ มาแช่ให้เบิ่ง แช่น้ำได้ครับ แช่น้ำแข็ง สิเซาปวดเซาหยังครับ ลดบวม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ